กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอีสาน อยู่กับผมครับบักไอดั้มแต่งอีสานเหนือ สกลนคร <laughs> เนาะ วันนี้จะมารีวิวคู่แฝดอีส้ม เนาะครับเนาะ คันนี้ จะรีวิวด้วยแต่ในท้ายคลิปจะใส่เป็นรูปภาพตั้งแต่มันมาใหม่ๆสองเนี้ย เนาะ มันทำอะไรมากหรอกแต่แต่จะพาไปดูว่ามันทำอะไรมาบ้าง ไปเริ่มเลย เริ่มจากคันนี้เลย นะครับเนาะ คันเนี้ยคันนี้แต่งเหมือนคันนั้นก็รีวิวคันนี้คันเดียวพอ เนาะเพราะว่ามันแต่งเหมือนกันฝาแฝด นะครับเนาะ คันนี้ทำมังฝุ่นอ่าใช่ ไปมองฝุ่นสเกิร์ต แก้มเลดกระชนเลดกระจกเลดปัดน้ำฝนเลดซึมล้อเลด บางอันนั้นกระทะกระทะล้อหลังมาใหม่ เนาะกับบังโคลนหม้อก๋วยเตี๋ยว เนาะกระทะชุบ ล้อล้อนี้ไม่ใช่ล้อเดิมนะล้อเดิม ล้อเดิมขายกินไปแล้ว <laughs> เนาะแต่คันเนี้ย จะมีกันสาดแต่คันนั้นอ่ะไม่มีกันสาด กันสาดน้ำฝนนะไม่ใช่กันสาดอย่างนั้นนะ <laughs> เนาะ สำหรับคนที่ถามว่าพี่แล้วพี่ขายไหม อ่าต้องบอกงี้ no ครับ no buy ไม่ขายนะ ผมจะเก็บไว้เนาะครับเนาะ ส่วนคันนี้ทำอะไรบ้างก็ อ่าตัดทางลมออกเนาะใช้ถังลมไตครับใต้ท้อง <laughs> หมกขมก กระทะล้อหลังก็อันนี้ ต้องบอกกระทะใหม่นะเพราะว่ากระทะเก่า ถ้ากำถอดแล้วหายไปไหนไม่รู้ โย่ นะครับเนาะ อันนี้ก็ทำเหมือนคันนั้นอะนะโซนกันเลยฝาแฝดน้องแฝดน้อง อันนี้แฝดพี่มัน นะครับชมชมท้ายดีกว่า อันนี้ท้ายรถนะ ก็ไม่มีแล้วมั้งครับไฟท้ายยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> มีมีสองคันเนี้ยที่ว่าไฟท้ายยังไม่ได้ใส่ เพราะว่ายังขี้เกียจทำอยู่ <laughs> ไม่มีแล้วไฟท้ายไปดูฝั่งขวาดีกว่า ฝั่งขวาครับก็เหมือนด้านซ้ายไม่เหมือนด้านซ้ายด้านซ้ายเป็นใบเดียว หกใบนะ บางฝุ่นยื่น อันนี้ผมยื่นข้างละเซนกว่า อืมเซนไม่ถึงเซนกว่าเซนนิดๆเนาะ หัวกิ่งมันโหลดขึ้นได้ <laughs> ช่วงล่างครับผม นี่ ก็อันนี้จะเป็นล้อใหม่ว่าคือมันแปลงมาใส่ใหม่ เนาะกับท่อ <laughs> ท่อหลอก <laughs> สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวรวมภาพท้ายคลิปให้ดู อันนี้ก็ไม่มีแล้วก็บ๊ายบายครับผมเจอกันอีกทีวันจันทร์หน้าครับผมก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ดีเจ เอิร์ธ รีมิก ดี เจ เอิร์ธ รีมิก